สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ปอแปมกับสีพาพี่น้องไปเบิงการตั้งเวทีเป็นวันที่2นะคะ เพิ่นสิปรับปรุงอีหยังแน่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นเริ่มเฮ็ดอีหยังแน่ปอแปมสิพาพี่น้องไปสำรวจค่ะพี่น้องคะไปดูกันเลยค่ะ
132 นั่นคือบ้านเลขที่หมู่ 13เด้อพี่บ้านพรสวรรค์ติดต่อตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองอยู่ขอนแก่นเด้อแม่พ่อ
เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มปรับปรุง ก็ต้องไปซ้อนะคะว่าวันนี้ เพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่
เมืองดอกคูณเสียงแคนรัตนศิลป์มาแล้ว
สิขึ้นทางใดเนาะบัดนี้ ปาดอ่ะออล้อมกันไล่สด <laughs> บอปอมแปมอัดวิดีโอ ไปดูดู <laughs> ฮะ ซ่องเจ้าของนี่เดี๋ยว นะคะ มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังพี่น้องค่ะ สิมาสอบเพิ่นนะนี่ <laughs> อันนี้อีหยังนี่จ้ะ
ไอ้คานไฟครับ หรือเอิ่นอีกภาษาศัพท์มันคือทัดครับ
ต่อบ่นี่
ต่อ
ป้าด
ที่เขาขยาย
อันนี้เป็นหัวหน้างานบ่ค่ะป้าดโถ <laughs> อันนี้ต่อออกมาหลายปานใดนี่ค่ะ
ฮะ บอกทางคุณทางคุณ
5 เมตรบ่
เอา
4
เพราะว่าไปที่เขาขยายออก
อ๋อ
ทางละ2 เมตร
เอา
ถ้าจะต้องหาไม่เดือนแบบ
ต่อไหม
ปีส่วนเกานี่แดนเซอร์ได้ประมาณ
ต่อไหม ต่อไม่ได้ เอาต่อ
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
ปาดพี่น้องมื้อนี้เพิ่นต่อคานไฟค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ต่อคานไฟ มื้ออื่นเฮ็ดอีหยังล่ะบัดนี้
ฮะ
ออกเหล็กบ่
หุ่นลำ
มีตั้งลำโพงครับ
ทานลำโพงก็ได้คืนอยู่หุ่น
บ่ ป้าด กวางออกหลายเนาะ
แลนเห็นตีร่างกายดีตัวก่อน
<laughs> ส่วนสิย่างหอดกลางเวทีกับหอบคือละ อย่าจมมาเมื่อยเด้อ
เต้นผู้ละแผ่นรถ
รับสมัครหางเครื่องนะคะ ตอนนี้เวทีเขาขยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
เอา เรียบร้อยไหม
อันนี้ต่อคานไฟค่ะพี่น้อง
ยก
บรรยากาศการทำงานเบื้องหลังของ
ดันได้อีกกัน
เราทีมคอนวอยผู้สร้างสรรค์เวทีพี่น้อง
เอายก
คันบ่มีผู้คนบ่ปอมก็บ่ได้ล้ำเด้นี่
ตัวล่าง
เอานี่ก้อนนี่
โอ้ยมันต้องข้างล่างก่อน
มันเหยียบ
ข้างล่างก็ได้ เห็นมันก็กัดกันมันก็กัดกันเหมือน
ยังไง
<laughs> ผู้คุมผู้คุม อีพ่อเมื่อยบ่
เมื่อเอาเล็กมานำเอาเล็กมา
เมื่อย
ขันมีน้ำโคกคนละขวดที่เศร้าเมียวะ
เล็กอะไรไง
ท่านใดสนใจสนับสนุนน้ำคอนวอยได้นะคะ
เล็กอะไร ฮะ
บรรยากาศ วันนี้เป็นวันที่2ของการเอาเวทีลงมาปรับปรุงค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศสำหรับวันนี้นะคะ ทางนี้เป็นกสิเริ่ม ต่อโครงสร้างพี่น้องอู้ตายตายตาย ตกเวทีซะเนาะ บรรยากาศนะคะ ข้างล่างเพิ่นก็จะเสื่อมเหล็กค่ะพี่น้องคะ อากาศวันนี้ก็เย็นดีสบายนะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะสำหรับมื้อนี้เขาก็มีแนวอัปเดตให้พี่น้อง เบิ่งคือการต่อคานไฟเพราะว่าน่าสิต่อให้มันแล้วค่ะพี่น้องคะ วันนี้น่าจะได้ต่อคานไฟให้มันเสร็จแล้วก็ลงลำโพง แต่ว่าปอมแปมกับสีไทยเป็นช่วงๆพี่น้องในเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ไปก่อนนะคะ แล้วรอติดตามคลิปต่อไปนะคะ